สวัสดีกับช่องบุญอ้วนไรเดอร์นะครับ วันนี้ก็มีทริปอีกแล้วนะครับ ก็จะไปเล่นน้ำตกที่จังหวัดหนองคายนะครับ เราจะไปอยู่2น้ำตกนะครับ มีวังน้ำมอกกับ น้ำตกตาดน้ำพุนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอพี่สไปร์แล้วนะครับ ก็ ใส่หมวกหม้อมาด้วยกันนะครับอันนี้ก็มี MSX นะครับของพี่สไปร์นะครับ แล้วก็ KSR ของผมนะครับ ก็จะเดินทางไปเจอเอกบ่าวหนองคายนะครับ ที่อำเภอท่าบ่อนะครับ ก็ โอเคครับไปชมเลยนะครับ
นะครับก็เอาทำถนนฝั่งนั้นนะครับเขาปิดถนนนะครับ ก็ ต้องมาใช้ สวนเลนนะครับ เรารถเล็กนะครับมอไซค์ก็จะไปสบายหน่อยนะครับรถใหญ่ก็ จะติดแบบนี้เลยครับ เวลาเดินทางไปไหนเราก็จะเจอ การทำถนนนะครับรถก็จะติดก็รถยนต์ก็จะเสียเวลาหน่อยครับ มอไซค์อย่างเราก็ ชิวๆนะครับ จะเลี้ยวซ้ายไปอำเภอท่าบ่อนะครับ เลี้ยวซ้ายครับแยกหนองสองห้องนะครับถ้าตรงไปเราจะเข้าไป จังหวัดหนองคายนะครับ แต่เราเลี้ยวซ้าย ก็เดี๋ยวจะพักรถ ที่ปั๊มปตท.อำเภอท่าบ่อนะครับ ว่านัดเจอเอกบ่าวหนองคายนะครับ ที่ปั๊มนี้นะครับ ไปก็มาแล้วนะ เอามาขวางกูอย่างไปนี่ โอ้ เดี๋ยวเราก็ จะมุ่งหน้าไป อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ถึงอำเภอศรีเชียงใหม่ ซื้อส้มตำ ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่นะครับ
เอาตำอะไรมาก่อน
เอาตำหยังก็ได้แต่ว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานไปเลย
ตำเดียวป่ะ สองต
สองตำ เอาซื้อน้ำแข็งแล้วนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายวัดดอน ขนุนนะครับ เส้นนี้ก็จะไป บ้านไทยเจริญนะครับ น้ำตกวังน้ำมอกนะครับหรือว่าวังน้ำหมอกนะครับ ทางเข้าก็คือจะถึง ก่อนถึงวัดหินหมากเป้งนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับลงเนินมา นะครับ เมื่อกี้เราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ กล้องมันเปิดไม่ติดนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าน้ำตกวังน้ำหมอกนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น เขื่อนน้ำทอนนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะก็จะมีแพนะครับ แพเราได้ท่องเที่ยวนะครับก็คือรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ลากแพออกไปกลางน้ำนะฮะ แต่เราก็ตรงไปเรื่อยๆครับ น้ำตกวังน้ำมอกนะครับมอกนะครับ นี่ก็ถึงตัว สะพานนะครับข้างล่างโอ้น้ำเยอะ ข้างล่างก็เป็นจุดให้เล่นน้ำได้นะครับ แต่เราจะไป ตัวน้ำตกตัวข้างบนนะครับโอ้น้ำเยอะครับ <coughs> น้ำคงพอดีครับวันนี้ นะครับวิวสองข้างทางแบบ โคตรดีครับ จุดนี้ก็ เป็น ลงเล่นน้ำได้นะครับ แต่เราจะไปจุดข้างบนนะ เราจะไปยากๆเลยนะครับ อันไหนง่ายๆเราไม่ไปนะฮะ โอ้ รถก็ไม่มีดอกยางนะครับ โอ้ตรงนี้ก็สวย ไปดูข้างบนก่อนก็ได้ ไปดูข้างบนก่อน ถ้าคนหลายจังมาตรงนี้ ถ้าคนหลายก็จังมาตรงนี้
ก็หลายอยู่
มาตรงลุมก็ได้ขี่เบิ่งก่อน โอ้หากันอยู่ โอ้โคตรได้ฟิลอ่ะ น้ำตกวังน้ำมอกนะครับ มันจะยาวหน่อยนะครับ ข้างบน บรรยากาศนะครับ มอไซค์เข้าถึงครับ
รถยนต์ก็เข้าถึง
รถยนต์ก็เข้าถึงครับ
ทางไปสวน
ทางไปสวนเพื่อน นะฮะจุด ที่จะ พักกินข้าวเที่ยงนะครับ
เป็นไงนะพี่น้องครับ
โอ้นี่นะ นะครับ <coughs> ต้องเดิน เข้าไปอีกนิดนะครับ แต่ลื่นแน่ๆครับ โอ้โหหนาม ต้องระวังครับ เวลาเดิน โอเค ปุ๊บ
อะไร ยาตอนเช้าอ่ะไม่ได้ทายดู
อ๋อ ขยับเข้ามานี่จะได้ใกล้
อ๋อนี่คือกิน5 เม็ดเลย ไปเลยวะ คือแท้
อ๋อมันเดืองยังวะ
โอ้ตั้งกล้องวะแม่
โอ้ย บอกไปยืนกินเนาะมันสูงเลยเนี่ย
เซ็ตมุมเรียบร้อยย้ายก็โต๊ะกันเอง
ได้คือเรา บ้านแอร์ก็มีนะ
บักน้อยๆดิทำไมเราต้องมาลำบากขนาดนี้วะสัน
ทำไมเราต้องมาลำบากวะบอกได้ว่านเนี่ยเนาะเอาวันเดียว
เอาเอกไม่ทำอะไร เดี๋ยวเด้อ ดึงรูปก่อนแป๊บนึง เล่นเยอะเหรอ
เย็นนะ โอ้
หมดแล้วนะพอดีมันไอ้ใสมันมีหินพอมือน เออมันมีมอสเขียวๆอยู่ค่ะ ต้องไปทายทางคุณเลย